สวัสดีจ้า มาแล้วจ้า มาแล้วจ้าเพื่อนๆเอ้ย มันอร่อยเหลือเกิน มาเด้อ กินกัน ขอกินมือดีกว่า ดูดิแมลงวัน เอาพริกทอดก่อนเด้อ พริกทอดมันๆ อร่อยอร่อย ยิ่งไปทอดในน้ำมันปลาเค็มอีก กินทั้งอันนี้ไปเลย เสียดายมัน น้อยๆอย่างนี้อร่อย อร่อยอยู่ พอเยอะมา ไม่อร่อยแล้ว ว่าจะบีบมะนาวใส่ ไม่บีบใส่แล้ว มันอร่อยมาก ลองดูพริกนะ มันจะเผ็ดนะ ไม่มีความเผ็ดเลย เดี๋ยวไปเก็บมาทอดกินเหมือนพริกสเปนเลย พริกอะไรเนี่ย ได้พันธุ์มาจากไหน ยายนะเป็นคนที่แบบยายซื้อพริกแห้งมากินนะ ยายเมล็ดมันก็เอามาเพาะอะไรเงี้ย ก็เลยไม่รู้ว่าอันไหนคืออันไหน ยังอ่อนอยู่มากอ่ะ แต่อันนี้น่าจะเผ็ด โอ้ย อร่อยแท้เพื่อนๆเอ้ย มันเผ็ดนิดๆ ข้าวหมดหม้อ เสียอย่างเดียวแมลงวัน ขัดขวางความสุข อร่อยอ่ะ ปีที่แล้วเขาสั่งเป็นปลาอินทรีให้ยาย ยายก็หอบมา ยังเหลืออยู่หัวมัน <laughs> อันนี้ปลาอะไรไม่รู้ เอามาตั้งนานแล้วยังไม่มีเวลาทำกิน เขาบอกว่า ถ้าอร่อย บอกเขาหน่อยนะ เผ็ดไหมเนี่ย อันนี้เผ็ดเนาะ แมงวัน อย่ามารบกวน หอมเราเอง พริกเราเอง สบายใจเลยกินเนาะ บางทีกินผักสดๆ ไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่เนาะ ถ้าเราไม่ได้ปลูกเองเนาะ ทั้งพริกทั้งอะไรนี่แหละเนาะ ถ้าปลูกเอง ว้าว ว้าว เพื่อนเอ้ย ช่วงนี้ว่าง <laughs> ร้อนๆ เข้าสวนไม่ได้ด้วย แล้วก็ในสวนไม่ค่อยมีอะไรแล้ว มีแต่กิน กิน กิน เดี๋ยวจะไปเพาะถั่วงอกไว้อีกแล้วเนี่ย เดี๋ยวจะไปเก็บถั่วงอกแล้ว ถั่วงอกยาวแล้วมั้ง แมลงวัน แซ่บ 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 กำลังออกเผ็ดนิดๆ เพราะว่ามันยังไม่แก่ ไม่อิ่มนะเนี่ย เนี่ยข้าวเหลือแค่นี้ ข้าว เดี๋ยวเพิ่มข้าวอีก โอ้ย เย็นนี้จะไปเดินเล่นกีฬา เขาจะเหม็นยายหรือเปล่าเนี่ย มันยังเหม็นอยู่ในตัวไหมเนี่ย กินปลาเค็ม ห่อกระดาษฟอยล์ไว้เนี่ย กินเสร็จก็ห่อไว้ ใส่กล่อง เมื่อกี้เห็นแฟนมา ว่ายายมาแล้ว ไปทางไหน เข้าบ้านเหรอ ข้าวหมดเพื่อนๆ แค่นี้แหละ แม่ยายไปเติมข้าวอีก กินเยอะเกิน นี่แหละ ได้ของอร่อย ไปเอาข้าวมาอีก โอ้ มันเกินไปละมั้งเพื่อนๆ โอ้ย มันเกินไปละมั้ง กินเยอะเกิน <laughs> ข้าวหุงมาใหม่ๆ ก็อร่อยอร่อย เนี่ย หุงผสมกันนะคะ ข้าวเหนียวข้าวเจ้า มันอร่อยจริงๆ ไง พริกอ่อนสีนี้อร่อยกว่า อันนี้มันเห็นเหม็นเขียว เออเนาะ สีขาวอร่อยกว่า ยังไม่มีความเผ็ดเลยอันเนี้ย มันเริ่มอิ่มแล้ว แต่มันยังไม่อิ่มมาก นี่มันก็ต้องแบบกินช้าๆ <laughs> ใหม่ๆ พรวดพราดพรืด ไป บ๊ายบาย คิดถึง คิดถึง ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ยายตาด้วยนะคะ